ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ Moba 5v5 นะครับ โอเค วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยวันนี้ผมจะมาเล่นตัวของโรมมิ่งเป็นอลิซโรมมิ่งนะครับ สำหรับอลิซโรมมิ่งนี่มันจะเหมาะกับตัวแบบที่แบบทำความเร็วหน่อยเนาะ เพราะว่ามันจะมี buff วิ่งเร็วนะครับ ก็เลนข้างเราเป็นตัวของเอเลนดอร์นะครับ รอบนี้ อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะอลิสมันจะมี skill stun นะครับนี่มี skill หนึ่งที่ไว้ stun แล้วก็ CC จาก ulti ที่แบบเรียกได้ว่าป่วนมากๆนะครับ ก็บิวเป็นไอเทมแทงเลยนะ เพราะว่าตัวเราไม่ได้เน้นตัวของ damage อยู่แล้วเนาะเราเน้นเป็น roaming tank เนาะแต่ว่าด้วยความที่แบบ mage มันก็จะเป็น mage บางๆไง แต่ก็ยืนได้ระดับหนึ่งนะครับตัวนี้ โอ้โหเกือบนะครับ ก็เอามาไว้ combo กันกับตัวของ ตัวไหนล่ะ ไม่มี โอเคไม่ก็ไม่เป็นไร เอาไว้ให้แบบทีมหนีได้เนาะเอรันดอร์ก็หนีเก่งเนาะพวกROE ก็หนีเก่งนะครับ ซาต้าก็ยังหนีเก่งเลยนะครับนี่ บางทีก็หนีนะ เวลาตัวของ อะไรนะไอ้ แกร็กมันดึงมาบางทีเรากด skill ท้องทันปั๊บมันก็หลบได้นะครับหลบได้ ตัวนี้ก็เป็นโรมมิ่งที่เล่นง่ายนะครับ เล่นง่าย ส่วนมากไอเทมโรมมิ่งเขาก็จะออกเป็นอันนี้นะ ล้างสถานะนะครับ โหช่วยเอาอีกไม่ทันไงมันอยู่กลางวงแล้วไง ก็อาจจะเดินแบบป่วนๆกันกับซาต้าก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนมากก็เดินแบบ เราก็พยายามเดินเช็คพุ่มเช็คอะไรให้เพื่อนเห็นนะครับนี่เขาเรียกว่าเปิด vision นะเห็นป่ะนี่ นี่แหละเปิดประมาณนี้แหละเพื่อนทีมเราก็จะเห็นนะครับว่าเขาอยู่ตรงไหน โอ้โหโดนจังหวะนี้ไม่น่ารอดไม่น่ารอด เรียบร้อยเลย โอ้โหแก๊กก็ปวดเลย โหตายคู่เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆหาจังหวะเอาคืนทีหลังนะ ตอนนี้คือเราโดน ulti ของ alice มัน ป่วนได้ระยะหนึ่งนะช่วงแรกนะครับมันจะทำให้แบบวิ่ง slow มากเลยแหละ แล้วก็ skill มันกว้างไง ข้อดีคือกดแล้วทีมเราวิ่งเร็วนี่แหละ โอ้ เอาจัดนะครับเข้าไปจัดการถึงในป้อมเลยนะครับ นี่เพื่อนจัดชุดใหญ่เลยครับเรียบร้อยนะครับ ยอนไม่ได้ขยับนะครับ ล้างสถานะก็กะจังหวะที่แกล็กมันกด skill ไว้แหละเราก็กะจังหวะดีๆนะครับกะจังหวะดีๆมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว โหมาเยอะเลยเพื่อนไม่น่าไหวแบบนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับ ยอนมันระยะไกลกว่าไง ก็ต้องทำใจนะครับ เอรันดอร์รอดเฉยนะครับทีมมาช่วยทันนะครับ ก็ช่วงแรกก็อาจจะเดินเนี่ยเดิน2เลนนะครับเลนกลางกับ เลน carry นะครับเดินแบบเช็คคอยเช็คเนี่ยเปิดแผนที่ให้กับ carry เราเขาจะได้รู้ตำแหน่งของศัตรูนะครับเพราะว่าพวกโรมมิ่งนี่มันต้องยอมตายอยู่แล้วไงในช่วงแรกนะครับ เพื่อให้ทีมเราสามารถยืนได้นั่นเองนะครับ
When the silence
ต้องยอมก่อนนะครับแล้วก็ วิ่งอยู่แถวๆนี่แหละ
I can hear a voice left a message in the cloud. They are free to roam above the sea, and this
โอ้ไม่รอดเพื่อน มันอยู่กลางวงแล้วไงจะกดล้างสถานะก็คิดว่าไม่รอดอยู่ดีนะครับ
like a haunting melody.
What do spirits say?
alice ผมไม่มี damage ด้วยสิ ไม่น่าจะกันป้อมอยู่นะครับ
What do spirits say?
นี่เราต้องระวังแก๊กมันดึงด้วยนะครับ
What do spirits say?
โอ้โห เกือบแตกนะครับ การป้อมไม่อยู่อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวของ alice มันไม่มี damage ไง ทีเด็ดก็คือกดแล้วมันวิ่งเร็วนะตัวนี้นะครับ มันก็เลยเอาตัวรอดเก่งนะครับ แต่มันยังบางยังไง มันก็เลยแบบเล่นยากนิดนึงนะครับ นี่ ถ้าแก๊กมาปั๊บเราก็กดล้างสถานะไปเลย เขาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ค่อยๆไล่เก็บไปทีละตัวนะครับ
Mist is
ในจังหวะนี้ขึ้นป้อมได้นะเพื่อน
There's something inside the water.
โอเค เรียบร้อยครับ ได้ป้อมก็แถมมังกรด้วยนะครับ
They are free to roam above the sea, and their story stays with me.
ก็ไหลมาป้อมกลางต่อนะครับ เพราะว่าเราได้เลนบนเลนล่างครับตอนนี้
What do spirits say?
ผมได้ฆ่าป่าเขาเฉยนะครับ
What do spirits say?
โอเค ตอนนี้เราได้สโลว์แล้วครับตอนนี้ ตัวของซาต้ามันถ้าเข้าถึงตัวยอนได้ก็เรียบร้อยนะ ยอนมันหนียากนะครับ หนีพวกเมจพวกอะไรยากมากเลย โอ้โห ตายเฉย นี่แหละเดินป่วนๆแถวนี้ก่อนนะครับ โอเค ไม่มีล้างสถานะนะ แต่ว่าใช้อันติไปแล้วนะครับ โอเคก็เดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกัน โหด้านบนมีไฟนะครับ ส่วนมาก อลิสมันก็จะเป็นตัวที่แบบเดินป่วนๆสร้าง CC ให้กับทีมนี่แหละครับนี่ แต่ว่าพักหลังๆมาก็ยังไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่เนื่องจากตัวมันบางไง ก็เดินตามทีมไปก่อนนะครับนี่แล้วก็พยายามเนี่ยเห็นปะเราพยายามเดินเช็คป่าให้กับทีมก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ไงว่าเขาอยู่ดักป่าตรงไหนหรือเปล่านะครับ ก็เป็นการโซนพื้นที่ให้กับทีมไปเอาพวก object ใหญ่ๆนะครับพวก มังกรพวกอะไรแบบนี้นะครับนี่ใช่ปะถ้าเขาได้ item เปิด map เราก็เดินหนีนะแล้วก็ไป โอ้โหผมเสียของเลยจังหวะนี้ แต่ผมก็ไม่ตายนะครับ ก็ถือว่าจังหวะนี้พลาดนะครับ เอาใหม่อันตีมาแล้ว แก๊กมันก็จะรำคาญเรานะเพราะว่าโดดมาปั๊บเราก็ล้างสถานะแล้วก็อันติสวนไปอีกนะครับ โอ้โหโดนดึง โอเคเอาอีกมันมี skill อันนี้ไงเอาไว้หนีได้นะครับ ขึ้นบ้านยากอยู่นะครับ อาจจะต้องหาเอาพวก dark พวกอะไรขึ้นไปนะครับ จะได้ขึ้นง่ายๆนะครับ พอเกมมาเริ่มตึงปั๊บก็เล่นยากเลยเราก็พยายามเนี่ยเดินเช็คป่าให้กับทีมอะไรแบบนี้นะครับ จะได้เห็นแบบพื้นที่นะครับ เดินป่วนๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องรอแบบทีมแบบเข้าแบบพร้อมๆกันนะครับ หาจังหวะก่อนแล้วกัน นี่เราก็เดินเช็คป่าเช็คอะไรให้กับทีมนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งค่อยมาเอามังกรเอ้ยค่อยมาเอา dark นะครับ ตอนนี้ก็คือไล่เข้านี้ก่อนนะครับ ได้หรือเปล่าครับ ไม่มี ulti อะ บางทีเล่นที่แคบก็ต้องระวังนะเพื่อน เพราะว่า ถ้าย้อนแบบมาเขายิงดีๆเนี่ยมันโดนยกกลุ่มไง โอ้โหไอรีล้วงยอมไม่ได้เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวผมเดินเช็คป่าเช็คอะไรรอทีมก่อนแล้วกัน คือตอนนี้มองไม่เห็นไงนี่ เห็นปะถ้า map มืดนี่คือป่าเราจะเล่นยากครับ พวกป่าพวก carry เราจะเล่นยาก แต่ผมคิดว่าเขาอยู่แอลซ้ายนี่แหละ ใช่ปะอลิสมันไม่มี damage นะครับ แต่มันเป็น CC ช่วยทีมนะครับ ได้ปะเนี่ย ยังไงก็ได้แหละยอนนะครับยอนหนีไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แถมมาตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ไอรี่มันตีเป็น true damage อยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเคคลิปเข้าบ้านแล้วตอนนี้ ก็เน้นตีบ้านก่อนนะครับ มันขึ้นก็ได้แล้วหนึ่งป้อมนะครับตอนนี้เดี๋ยวนะมันขึ้นบางทีมันก็ขึ้นยากไงเพราะว่ายิ่งแบบ late game ไปบอกเลยว่ายอนเนี่ยคือมหาโหดเลยนะครับช่วงของ late game นะ ผมก็เลยต้องหาแบบจังหวะเข้าดีๆไง เพราะว่าถ้าเข้ามั่วๆเข้าสุ่มสี่สุ่มห้านี่ตายได้นะครับ ถึงจะเป็นแท้งก็เถอะยอนมันรูดหมดไง รูด damage นะถ้าเข้าได้ตัวของมูลาเนี่ยคือเรียบร้อยเลย ได้ปะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้อะ ไม่มี damage เพื่อนต้องถอยนะครับจังหวะนี้ อลิสส่วนมากฆ่าได้ก็ถือว่าบุญนะถือว่าฟลุกมากมากเพราะว่าตัวมันไม่มี damage ไงแต่ว่า damage มันเป็นตัวที่เน้นแบบสร้าง CC ช่วยเหลือทีมมากกว่านะครับ เนี่ยบางทีโดนแก๊กดึงไปแล้วก็กดล้างสถานะช่วยกด ulti ช่วยอะไรแบบนี้นะเขาก็จะแบบโดน CC ของเราไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีล้างไง
YouTube Premium ให้คุณดูวิดีโอแบบไม่มีโฆษณาคั่น
ก็เดี๋ยวลองเดินดูเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้นี่เข้ายากเข้ายากอาจจะต้องขึ้นบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะได้แบบเข้าง่ายขึ้นนะครับ
และไม่
รอทีมหน่อยแล้วกัน โอเคเพื่อนตอนนี้เพื่อนให้สัญญาณแล้วนะครับตอนนี้เพื่อนให้สัญญาณแล้ว มาโอเคเราแทงได้นะแทงเลยนะครับ ก็เก็บ skill ulti ไว้นะกดแค่ skill 1กับ skill 2ก็พอนะครับ นี่แหละส่วนมากผมก็จะแบบ skill เช็คพุ่มเช็คอะไรให้เพื่อนนะครับ เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับที่โรมมิ่งจะอยู่ที่สุดท้ายนะครับ โอเคได้ปะเนี่ยโอเคได้นะเพื่อน ก็แลกๆกันไปนะครับ แต่ประเด็นคือมันไม่มีใครตีป้อมนี่สิ โอ้โหเพื่อนหายหมดเลย แต่เอรันดอร์เห็นว่าเราถ่วงเวลาไว้ให้เอรันดอร์ไปตีบนนะครับ จังหวะนี้ไม่ได้แล้วต้องถอยแล้ว ตายหมดทีมเลยนะเพื่อนโรมมิ่งรอดนะครับ จริงๆโรมมิ่งต้องตายก่อนเลยเพราะเราต้องไปรับ damage ให้แต่ว่า มันไม่ใช่แบบแท้งจ๋า 100% ตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบทำจังหวะจากระยะไกลหน่อยนะ ระหว่างนี้ก็ถ่วงเวลารอทีมเกิดเนาะเห็นปะตัวที่เกิดตอนแรกก็คือซาต้านะครับ นี่เจอเขาดันมาโอเคเดี๋ยวเราก็จะเกิดครบแล้วตอนนี้ เดี๋ยวหาจังหวะสวนกลับเลยนะครับเพื่อสวนกลับทีเดียวอาจจะจบได้เลยนะเนี่ย นี่สวยนะเนี่ยเพื่อน เห็นปะ โอเคเรียบร้อยนะครับ
When the silence is too loud, I swear I can hear a voice. Left a message in the cloud.
โอ้โหเรียบร้อยเลยครับเจองัดนะครับ แต่ไม่เป็นไรโอเคเทรดแลกกันไปนะครับ
And this story stays with
ดูซิว่า ไอรีไม่ทันนะครับ
like a haunting melody. What do spirits say? What do spirits
โอเคเพื่อนก็ชนะแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปแนะนำการเล่นอลิซโรมมิ่งนะครับ
Spirits say?
โอเคก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะว่าจะเป็นคอมโบฮีโร่ตัวไหนนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย